وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فاتقوه وأطيعوه لعلكم تفلحون وكونوا عباد الله إخوانا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ วันนี้ จะพูดถึงเรื่องความประเสริฐของอัลอิสลามหรือฟะฎีละตุลอิสลาม พี่น้องทราบกันดีแล้วนะครับว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้น ได้ทรง กำหนด ศาสนาอิสลามให้เป็นศาสนาของ มนุษยชาติทั้งหลาย ทรงพอพระทัย ทรงทำให้เนียมัตของพระองค์ที่จะประทานให้แก่บ่าวนั้น ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยการปฏิบัติตามแนวทางของอิสลาม อัลลอฮฺตะอาลาได้การันตีเอาไว้ ในอายะที่3ซูเราะห์อัลมาอิดะห์ซึ่งอัลลอฮฺตรัสว่าอัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม อัลลอฮฺได้ประทานอายะนี้ลงมาโดยญิบรีลนำมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะที่ท่านทำฮัจญ์อัลวะดา ณที่ภูเขาญะบัรเราะห์มะห์ที่ทุ่งอาราฟาต ในช่วงอัซัร ของวันอาราฟะห์อัลลอฮฺตรัสว่าอัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม ในวันนี้ อัลลอฮ์บอกวันนี้อักมันตุละกุมอัลลอฮ์บอกข้า ได้ทำให้ดีนะกุมศาสนาของสู่เจ้าทั้งหลายนั้นครบถ้วนสมบูรณ์วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีและข้า ก็ได้ทำให้เนียมัตความกรุณาโปรดปรานของข้านั้นครบสมบูรณ์เกิดขึ้นแก่สู่เจ้าทั้งหลายแล้ววะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะ และข้านั้นยินดีและยอมรับให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาสำหรับสู่เจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติและดำเนินชีวิตเพื่อชีวิตที่ดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ได้ตรัส ยืนยันอีกอันหนึ่งบอกว่าอีกอายะหนึ่งว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม แท้จริงศาสนาณที่อัลลอฮ์ตะอาลาที่ได้ทรงกำหนดขึ้นเป็นแนวทางที่สมบูรณ์แบบนั้นก็คืออัลอิสลาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ ถึงแนวทางในการปฏิบัตินะครับเรื่องของอิสลามและกระบวนการวิธีการที่จะเข้าสู่อัลอิสลาม รายงานจากท่านอุบาดะห์ บินซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ ผู้ประเสริฐท่านหนึ่งได้รายงานว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวสอนไว้บอกว่ามันชะฮิดะ อัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์วะอันนะอีซาอับดุลลอฮิวะรอซูลุฮ์วะกะลิมะตุฮุอัลกาฮาอิลามารยัมวะรูฮุมิน วัลญันนะตุฮัก วัลญันนะตะฮักวันนารฮัก อัดคละฮุลลอฮุลญันนะตะอะลามา กานะมินัลอามัล ท่านอุบาดะห์บินซามิตได้รายงานบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวสอนให้ บรรดามนุษยชาติทั้งหลายได้ทราบถึงหลักการอิสลาม ซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานบอกว่ามันชาฮิดะ บุคคลใดที่ได้ปฏิญาณ กล่าวคำปฏิญาณยืนยันซึ่งออกมาจากหัวใจที่เชื่อมั่นศรัทธาอย่างแน่วแน่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าที่ถูกเคารพอิบาดะห์ ซึ่งในคำว่าอิลาห์ตัวนี้ลาอิลาฮะ หมายความว่าลามะบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ไม่มีผู้ที่ถูกเคารพสักการะอิบาดะห์อย่างเที่ยงแท้ใดๆทั้งสิ้นอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์วะฮดะฮูเป็นการเน้นว่าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นลาชะรีกะละห์และไม่มีภาคีหุ้นส่วนใดๆที่จะมาคู่เคียงกับพระองค์ทั้งสิ้นวะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์และเขาได้ปฏิญาณว่าแท้จริงมุฮัมมัด เป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์ วะอันนะอีซาอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์และได้ยืนยันด้วยจิตใจและประกาศออกมาด้วยถ้อยคำว่าแท้จริงท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อับดุลลอฮ์ วะรอซูลุฮ์เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ วะกะลิมะตุฮูอัลกอฮาอิลามารยัมท่านนบีอีสานั้น เป็นพจนาถ หรือเป็น ดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาที่ได้ทรงสั่งให้ไปเกิด ในท้องของนางมารยัมโดยไม่ได้แต่งงานโดยไม่มีพ่อ เป็นกะลิมะตุลลอฮ์ที่อัลลอฮ์สั่งให้เกิดด้วยคำว่ากุน ฟะยะกูนดังที่ปรากฏอยู่ใน ก่อนสุดท้ายของซูเราะห์ยาซีนบอกว่าอินนามาอัมรุฮูอิซาอาราดะชัยอันอันยะกูลละฮูกุนฟะยะกูน บอกอันที่จริงแล้วกิจการงานของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นอิซาอาราดะชัยอันเมื่อพระองค์ประสงค์ให้มีสิ่งใดเกิดขึ้นอันยะกูลละฮูพระองค์ก็จะตรัสสั่งกับสิ่งนั้นว่ากุน จงเป็น อัลลอฮ์สั่งว่าจงเป็นฟะยะกูนแล้วสิ่งที่พระองค์ประสงค์อันนั้นก็จะเป็นขึ้นมานบีอีสาก็เช่นเดียวกันนะครับเกิดมาโดยไม่มีพ่อโดยที่มารยัมไม่ได้แต่งงานและไม่มีพ่อที่ได้รับการสั่งเสียว่าให้ท่านทำดีต่อบิดามารดาของท่านเพียงผู้เดียว และเป็นอะไรวะรูฮุนมินและ เป็นวิญญาณที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสร้าง ให้เป็นนบีอีสาและอยู่ในตัวของนบีอีสาที่มาจากพระองค์ซึ่งเป็นมัคลูกเกิดจากอัฟอาลุลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ทรงสร้างวิญญาณขึ้นมา ทุกสรรพสิ่งนะครับที่มีวิญญาณวิญญาณมดวิญญาณไก่วิญญาณปลากุ้ง นะครับมนุษย์สัตว์สิ่งของทั้งหลายที่มีวิญญาณอัลลอฮ์สร้างมาทั้งสิ้นนบีอีสาก็เป็นกะลิมะตุลลอฮ์เป็นดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาที่สั่งให้มาเกิดนะแล้วก็เป็นวิญญาณที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลา ใครเชื่ออย่างนี้ก็ถือว่า เข้าอยู่ในกระบวนการที่เป็นมุสลิม และยังเชื่อต่อว่าวันญันนะตะฮักกุน และยืนยันเชื่อมั่นว่าสวรรค์นั้น มีจริงแล้วอัลลอฮ์สร้างไว้จริงแล้ววันนารฮักกุนและเชื่อยืนยันว่านรกอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้สร้างไว้มีอยู่จริงแล้วอัดคละฮุลลอฮุลญันนะตะอะลามากานะมินัลอามัลอัลลอฮ์ก็จะได้ให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์อะลามากานะมินัลอามัลตามผลงานที่ได้ปฏิบัติเอาไว้ แปลว่า ยืนยันอย่างเดียวมีไหมยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ยืนยันว่าอีสาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไม่ใช่บุตรของอัลลอฮ์อันนี้เป็นการสอนไปยังอะห์ลุลกิตาบด้วยบรรดามวลชนมุสลิมบรรดามวลมนุษยชาติทั้งหลายที่แม้แต่ชาวอะห์ลุลกิตาบชาวยะฮูดนอซอรอที่เชื่อว่านะชาวนอซอรอที่เชื่อว่าอีสาเป็นบุตรของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิด ไม่ตรงความเป็นจริง เพราะฉะนั้นอิสลามมาบอกว่าอีสาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลเท่านั้น ไม่ใช่เป็นลูกของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่มีบุตรอัลลอฮ์ไม่มีภรรยากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด ใครที่เชื่อและปฏิบัติรวมทั้งรู้ว่าสวรรค์มีจริง แล้วก็ทำงานที่ดีอามันที่ซอละห์ นรกมีจริงหลีกเลี่ยงเลิกเตาบะห์เสียใจและไม่กลับไปกระทำสิ่งที่เป็นความไม่ดีการฝ่าฝืนอัลเลาะห์ตะอาลาเพราะเชื่อว่านรกมีจริงเป็นที่จองจำเป็นที่ทรมานเป็นที่ลงโทษ เชื่ออย่างนี้แล้ว พื้นฐานอันหนึ่งอัลลอฮ์บอกว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์ตามงานที่เขาได้กระทำเอาไว้ หะดีษนี้ปรากฏอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรี ในบทที่ว่าด้วย อายะที่อัลลอฮ์บอกว่าลาตักลูดีนะฟีดีนิกุมในเกี่ยวกับเรื่องอัลอัมบิยะและในซอฮีฮ์มุสลิมเกี่ยวกับเรื่องอีมาน นะซึ่ง เป็นการยืนยันว่า ใครที่ตายไปอยู่บนหลักการเตาฮีดมันมาตะอะลัตเตาฮีดดะคลันญันนะห์ใครที่สิ้นชีวิตไปโดยมีชีวิตอยู่บนหลักเตาฮีดไม่ทำชิริกต่ออัลเลาะห์ตะอาลายืนยันว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เขาได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน นอกจากนั้นแล้ว เรามาทำความเข้าใจคำว่าอิสลามอิสลามในแง่ของรายละเอียดนั้นหมายถึงอัลิสติสลามุลิลลาห์ บิตเตาฮีดวะลินกิยาดุละฮูบิตตออะห์ นะ อัลอิสลามนั้นหมายถึงการยอมจำนน มอบกายมอบใจ นะด้วยการเตาฮีดต่ออัลเลาะห์ตะอาลา และยอมปฏิบัติตามสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงใช้นะวัจตินาบุมานะฮะอันวะซะจัรแล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงห้าม และสิ่งที่จะนำไปสู่การชิริกทั้งหลายนี่คือเนื้อแท้ของการรับอิสลาม ส่วนคำอธิบายว่าอิสลามจะต้องปฏิบัติอย่างไรนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่อุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้รายงานถึงการเยือนของญิบรีลที่จำแลงมาเป็นมนุษย์ที่มาถามท่านนบีเกี่ยวเรื่องอีมาน อิสลาม ท่านนบีตอบญิบรีลเมื่อถามว่าอิสลามคืออะไรยามุฮัมมัดท่านนบีอธิบายว่าอัลอิสลามอันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะตุกีมัสศอลาตวะตุติยัซซะกาตวะตะซูมรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตอินิสตะฏอตะอิลัยฮิซะบีลา ท่านนบีบอกว่าอัลอิสลามนั้น เป็นศาสนาที่ใช้ให้เราต้องปฏิบัติดังนี้หนึ่งอันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือการที่ท่านจะต้องปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์วะตุกีมัสศอลาห์เมื่อปฏิญาณแล้ว เชื่อมั่นในชะฮาดะห์ทั้งสองแล้วก็จะต้องทำการละหมาดฟัรดู5เวลา วะตุติยัซซะกาตคนที่มีซะกาตก็จะต้องจ่ายซะกาตวะตะซูมรอมฎอน ใกล้เข้ามานะครับอีก2เดือนเศษๆมุสลิมทุกคนจะต้องอะไร อยู่ในอิสลามแล้วถือศีลอดในรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตอินิสตะฏอตะอิลัยฮิซะบีลาและ ท่านต้องไปละหมาดที่ บัยตุลลอฮ์ที่มักกะฮ์หากมีความสามารถอัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้มนุษย์นั้นเห็นว่าอัลลอฮ์ทรงให้ความสะดวกด้วยพระเมตตาว่าอิสลามเป็นศาสนาที่ง่ายในการปฏิบัติการไปทำมัดต้องดั้นด้นเดินทางด้วยความยากลำบากและใช้เสบียงที่จำนวนมากอัลลอฮ์บอกว่าหากมีความสามารถ คนไม่มีความสามารถอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับ พี่น้องนะครับ ในเรื่องของอิสลามนั้น ถ้าจะเอาสิ่งที่นบีได้เผยแพร่อิสลามเนี่ย ในขณะที่นบีส่งซอฮาบะห์ที่จะไปทำหน้าที่ปกครองรัฐอื่นๆแล้วก็ทำหน้าที่ประกาศอิสลามนั้นท่านนบีกำชับเอาไว้อย่างเช่นเมื่อท่านส่งมุอาซอิบนุญะบัลซอฮาบะห์ท่านหนึ่งให้ไปปกครองประเทศเยเมนหรือยามันนบีบอกว่า อินนะกะตะตีกอมินมินอะลิกิตาบ ท่านจะต้องไปเจอพวกอะลุกิตาบชาวยะฮูดนอซารอที่ยามัน ฟัลยะกุนอาวะลมาตะดุมอิลัยฮิอัชฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันยูวะฮิดุลลอฮ์ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องเริ่ม เรียกร้องพวกเขาก็คือการให้เขากล่าวปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ด้วยการแนะนำว่าอิสลามคืออะไรสิ่งที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติอิสลามนั้นเป็นอย่างไรฟะอินฮุมอะตออูกะลิซาลิก ฟะอาริวะอะลิมฮุมอันนัลลอฮุอิฟตะรฎอะลัยฮิม อัสศอลาวาตุลคัมหรือว่า อัสศอลาวาต ฟีกุลยอมินวะไลละคอมศอลาวาติน เมื่อเขายอมรับชะฮาดะห์นี้แล้วเข้าหลักเตาฮีดแล้วก็จงบอกให้เขารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงกำหนดการละหมาดฟัรดู5เวลาให้แก่เขาทุกวันนะครับ ฟะอินุมอัฏอูกะลิซาลิกถ้าว่าเขายอมละหมาดฟัรดู5เวลาแล้วก็บอกให้รู้ต่อว่าอัลลอฮ์ได้กำหนดอิฟตารดะ อะลัยฮิมซะดะกะฮ์ อัลลอฮ์ได้กำหนดการซะดะกอฮ์ตัวนี้หมายถึงซะกาต นะครับและจงบอกให้รู้ว่านะจงระวังนบีเตือนว่าเมื่อท่านจะไปเก็บซะกาตนั้น อียากะวะกะรอยมะอัมวาลิฮิมท่านจงระวังในการที่จะไปเก็บทรัพย์สินที่เป็นซะกาตที่เป็นทรัพย์ที่เขาหวงแหนที่เขารักอย่างเช่นวัว นะอูฐ ที่เขาเอาไว้ทำพันธุ์ตัวที่เขารักที่มันสวยนั้นอย่าไปบังคับจะเอาแต่สิ่งดีๆให้เลือกในสิ่งที่พอประมาณพอใช้ได้ในปานกลางอย่าไปข่มเหงน้ำใจและนบีบอกว่าวัตตะกีดะวะตันมัซลูม บอกเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ทำงานเกี่ยวกับการเก็บซะกาตเก็บอะไรเนี่ยท่านจงระวังการดุอาของคนที่ถูกซอเลม ฟะอินนะฮูไลซะบัยนะฮุบัยนัลลอฮิฮิญาบเพราะระหว่างการขอดุอาของคนถูกซอเลมกับอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลย ก็แปลว่าคนถูกซอเลมไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมถ้าถูกรังแกถูกอาธรรมเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ช่วยเหลือเขาเขาเรียกร้องโวยวายคร่ำครวญถึงความยากลำบากถูกอาธรรมถูกข่มเหงอัลลอฮ์จะรีบช่วยเหลือเขาไม่รีรอ อันนี้เป็นพระเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลาให้ระวังสิ่งเหล่านี้ในการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นให้ระวังแม้ว่า จะไม่ใช่มุสลิมเราจะไปรังแกเขาไม่ได้ไปใช้การอาธรรมข่มเหงนั้นไม่ใช่อิสลามอิสลามไม่ได้สอนอย่างนี้นะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ย ในครั้งที่ท่านนบียกทัพไป พิชิตเมืองคอยบัต ท่านนบีได้พูดเอาไว้ว่าตอนเย็นเนี่ยก่อนที่จะแยกย้ายไปพักผ่อนเนี่ยเมื่อไป ตั้งแคมป์ทหารที่ก่อนจะเข้าบุกคอยบัตนบีพูดว่าวันพรุ่งนี้ ฉันจะมอบธง ให้แก่คนที่เขารักอัลลอฮ์และรอซูล และเป็นคนที่อัลลอฮ์และรอซูลรักเขาด้วย ธงรบที่จะนำทัพเข้าไปเนี่ยใครที่ได้รับธงตรงนี้จากรอซูลุลลอฮ์จะเป็นคนที่มีเกียรติเป็นคนที่อะไรแสดงว่าอัลลอฮ์รักเขาจริง ซอฮาบะห์หรือทหารแต่ละคนนั้นก็เข้านอน ด้วยใจจดใจจ่อเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันว่าใครกันเนาะที่จะมีสิทธิ์รับพรุ่งนี้ต่างคนต่างก็หวังว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับธงรบอันนี้ จนกระทั่งรุ่งเช้า ท่านนบีก็ได้ประกาศว่าไอนาอาลีอิบนุอบีตอลิบ ถามหาท่านอาลีว่าอาลีอยู่ที่ไหนอาลีอิบนุอบีตอลิบ ก็มีเสียงบอกว่าอาลีป่วยเป็นตาแดงเดินไม่ได้ปวดทรมานมาก ถึงขนาดว่าเดินไม่ได้นบีก็ส่งคนไปพากันอุ้มแบกมา มาถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ทำอะไรครับ ท่านนบีตะฟะละฟีไอนัยฮิ วะดะอาละฮูฟะวะระกะอัลลัมยะกุนบิฮิวะญุน ท่านนบีถมน้ำลาย ใส่ตาทั้งสองของอาลีที่เป็นตาแดงขนาดหนักแล้วขอดุอาให้ ทันใดนั้นท่านก็หายป่วยทันทีเลยประหนึ่งว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อน พี่น้องเคยป่วยเป็นตาแดงไหมครับขนาดไม่รุนแรงเนี่ยก็ทรมานอาลีเป็นขนาดหนักนบีอ่านดุอาให้ถมน้ำลายเข้าไปในตาแล้วก็หายทันทีแล้วนบีก็มอบธงให้ แล้วนบีก็ได้สั่งบอกว่าเช้าแล้ว อัมฟุดอาลาริสลิกบอกอาลีนำทัพไปเคลื่อนไปช้าๆอย่ารีบร้อนฮัตตาตันซิลบิซาฮะติฮิมจนกระทั่งไปยืนไปถึงจุดสนามบริเวณของชาวคอยบัต แต่ว่าอะไร ซุมมะ อุดฮุม แล้วก็เรียกร้องไปสู่อะไร อิลัตเตาฮีดอิลัลอิสลามนบีไม่ได้สั่งให้ลุยเลยหรือว่ารบเลยแต่ว่างานแรกที่อิสลามจะต้องทำแม้ว่าจะเตรียมความพร้อมในการรบ การดะวะห์ต้องมาก่อนนบีสั่งว่าท่านจงเริ่มต้นเชิญชวนให้เขาชาวคอยบัต เข้าอิสลามก่อนว่าอิสลามคืออะไรวะอัคบิรฮุมบิมายะยิบุอะลัยฮิมฟีฮักกิลลาฮิตะอาลา แนะนำอธิบายให้เขารู้ว่าหน้าที่ที่อัลลอฮ์สั่งในอิสลามนั้นมีอะไรบ้างเขาจะต้องทำอะไรบ้าง เขาถามสงสัยแนะนำชี้แจงให้ละเอียดว่าอิสลามคืออะไรเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่ใช่อิสลามมาเพื่อจะทำลายหรืออะไรใครเมื่อรับอิสลามแล้วคือพี่น้องกันนบียังให้กำลังใจ บอกให้รู้ว่าการที่เราทำหน้าที่ดะวะห์เผยแพร่อิสลามนั้นนบีบอกฟะวัลลอฮิละอันยะฮดียะกัลลอฮุบิกะรจุลันวาฮิดัน ค็อยรุลละกะ มินันนิอมิลฮุมมินฮุมุรินนิอัมนบีสาบานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าแน่นอนเหลือเกินว่าการที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้ฮิดายะห์แก่ท่านในการแนะนำอิสลามให้แก่บุคคลคนหนึ่งจนกระทั่งเขาเข้าใจแล้วก็ชี้แจงเขานั้นย่อมเป็นความดีแก่ท่านยิ่งกว่าอูฐสีแดง ในสมัยอดีตนั้นใครที่ได้มีลูกอูฐสีแดงสด นั่นคือทรัพย์สินอันมีค่าของชาวอาหรับในอดีต ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่กว่าการดะวะห์ในเรื่องอิสลามหรือการที่จะพูดถึงความดีของอิสลาม เพราะฉะนั้นขอนำตัวอย่างบางส่วนนะครับจากอายะอัลกุรอานอายะที่6ที่แสดงถึงความ อารุ่มอร่วยความสะดวกที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานพระเมตตาให้แก่บ่าวของพระองค์ในอายะที่6ซูเราะห์อัลมาอิดะห์ นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เอาเรื่องละหมาด อัลลอฮ์ตรัสว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอิซากุมตุมอิลัสศอลาตฟักซิลูวุจูฮะกุมวะอัยดียะกุมอิลัลมะราฟิกวัมซะฮูบิรุอูซิกุมวะอัรจุละกุมอิลัลกะบัยน์ อัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ที่อีมานแล้วทั้งหลาย เมื่อสู่เจ้าทั้งหลาย ประสงค์ ที่จะทำการละหมาดฟัรดูหรือละหมาดสุนัตก็แล้วแต่ฟักซิลูวุจูฮะกุมท่านจงทำการล้างหน้าของท่านทั้งหลายวะไอเดียกุมอิลัลมารอฟิกและก็ล้างมือของสู่เจ้าทั้งหลายจนกระทั่งให้ถึงข้อศอกทั้งขวาและซ้าย วัมซะฮูบิรุอูซิกุมและจงลูบเช็ดศีรษะของสู่เจ้าทั้งหลายวะอัรจุละกุมอิลัลกะบัยและล้างเท้าสู่เจ้าทั้งหลายจนกระทั่งถึงตะตุ่มอันนี้เป็นฟัรดู เป็นวาญิบที่ต้องปฏิบัติส่วนรายละเอียดว่าเริ่มด้วยล้างมือขวาก่อนมือซ้าย การบ้วนปาก พี่น้องครับสิ่งที่สมควรปฏิบัติอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่แน่ชัดว่าการบ้วนปาก แล้วก็สูดน้ำเข้าจมูกและสั่งออกมานั้นเป็นส่วนหนึ่งจากการล้างใบหน้า เพราะว่าปากจมูกเป็นส่วนหนึ่งในใบหน้าฟักซิลูฮุจูกุมอัลลอฮ์สั่งให้ล้างใบหน้ามันเข้าอยู่ในการบ้วนปากแล้วก็สูดน้ำเข้าจมูกและสั่งออกมาเป็นสุนนะนบีด้วยและเป็นสิ่งปฏิบัติแล้วก็การทำข้างขวาก่อนล้างมือถึงข้อศอก3ครั้งข้างขวา3ข้างซ้าย3เป็นสุนนะท่านนบีเช็ดศีรษะที่เป็นสุนนะนะเช็ดทั่วศีรษะเริ่มจากด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับ มือล้างน้ำแล้วเช็ด ถึงได้ถอยแล้วลูบกลับมาข้างหน้าแล้วก็เอานิ้วชี้เข้าไปในใบหูแล้วนิ้วโป้งนั้นเช็ดข้างนอก1ครั้งพอแล้วเป็นสุนนะในการเช็ดและเป็นที่มติทุกคนไม่มีขีลาฟกันเลยว่าการเช็ดทั่วศีรษะเป็นสุนนะที่ประเสริฐที่สุด วะอัรจุละกุมิลัลกะบัยแล้วก็ล้างเท้า การอ่านว่าวะอัรจุละกุมิลัลกะบัยหมายถึงการล้างถึงตะตุ่ม ส่วนอ่านกิรออะห์ที่บอกว่าอัรจุลิกุม ในกรณีที่เราใส่คุฟเฟนรองเท้าหุ้มข้อ อันนี้วะอัรจุลิกุมหมายถึงว่าก่อนที่เราจะใส่รองเท้าหุ้มส้นนั้นเราอาบน้ำละหมาดไปแล้วสะอาดแล้วไม่มีหะดัษเวลาที่เราเสียน้ำละหมาดเช่นมีหะดัษเล็ก หรือจะอาบน้ำละหมาดใหม่เราไม่ต้องถอดรองเท้าแล้วเช็ดลูบไปบนรองเท้าอัรจุลิกุมนี่แปลว่า เช็ดตามวะอัมซิววัมซะฮูบิรูอูซิกุมวะอัรจุลิกุมอันนี้กรณีเราสวมถุงรองเท้าหนา ถุงรองเท้าหรือรองเท้าหุ้มส้นเท้าคุฟเฟน ลูบเช็ดครั้งเดียวข้างบนใช้ได้เลยไม่ต้องถอดรองเท้ามาล้างเท้าความเมตตาความง่ายของอิสลาม นะครับเพราะคนเดินทางนะอยู่ประจำก็วันกับคืนหนึ่งถ้าเดินทางก็อนุญาตให้อาบน้ำละหมาดเช็ดบนรองเท้าได้3 วัน 3 คืนกรณียังไม่เกิดฮาดัสใหญ่และไม่ได้ขับถ่ายนะครับ กรณีต่อมาวะอินกุนตุมจุนุบัน หากสู้เจ้าทั้งหลายมีจุนุบมีญะนาบะห์มีหะดัษใหญ่ จะเป็นฝันหรือว่าร่วมหลับนอนกับภรรยาคู่ครองก็ตามฟัตตะฮารูเมื่อมีญะนาบะห์มีการสมสู่แล้วเนี่ยจงทำความสะอาดร่างกายอิสลามบอกว่าหลังมีความสุขก็ต้องอาบน้ำให้ทั่วร่างกายวะอินกุนตุมมัรฎอและหากสู้เจ้าทั้งหลายนั้นเจ็บป่วยไม่สบายเอาอาลาซาฟารินหรือเดินทาง เอายาอาฮะดุมมิงกุม กรณีที่เดินทางไม่พบน้ำหรือมีน้ำเตรียมไปมันน้อยเอาไว้บริโภคไม่พอจะอาบน้ำละหมาดหาน้ำไม่ได้แต่ยำมุม นะครับเดี๋ยวจะถึงและถ้าเราเจ็บป่วยไม่สามารถใช้น้ำได้เพราะแพทย์บอกว่าถ้าโดนน้ำแล้วจะเพิ่มอาการของโรคให้สาหัสมากขึ้นหรือว่าทำให้การหายล่าช้าไปด้วยคำแนะนำของแพทย์หรือผู้มีประสบการณ์ก็ให้ใช้ไม่ต้องใช้น้ำ นะครับเอาจาอาฮะดุมมิงกุมมินัลกออิต หรือกรณีมีหะดัษเล็กเช่นไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะมาเอาลามัสตุมุนนิซาหรือสู่เจ้าทั้งหลายได้ไปสมสู่หลับนอนกับภริยามานะฟะลัมตะญิดูมาอันแล้วไม่มีน้ำที่จะยกหะดัษใหญ่ไม่มีน้ำหรือน้ำไม่พอไม่มีปริมาณน้ำที่พอเพราะเอาไว้กินไว้บริโภคฟะตะยัมมะมูซะอีดันดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายก็จงมุ่ง ไปการใช้ซะอีดันตอยยิบันใช้ดินที่สะอาด โดยการเอามือฝ่ามือทั้งสองตบไปที่ดินเพียงครั้งเดียวครับพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องหลับตานึกเลยว่าการยกหะดัษใหญ่อาบน้ำทั้งร่างกายอาบน้ำละหมาดปกติถูกยกเว้นด้วยการให้ใช้ฝุ่นแทนเพียงแค่อะไรเอามือแตะที่ฝุ่นเบาๆแล้วก็ลูบที่หน้า แล้วก็ลูบ แค่ข้อมือนี่ ท่านไปละหมาดได้เลย ซึ่งถ้าจะจินตนาการใช้เหตุผลนี่มันไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าแล้วมันแทนยกหะดัษใหญ่ได้ยังไงแค่เอาฝุ่นลูบนี่คือความสะดวกของการปฏิบัติในเรื่องอะไรเรื่องฟัรดูเรื่องละหมาดเรื่องอาบน้ำละหมาดเรื่องการยกหะดัษเป็นวาญิบเป็นฟัรดูก็ยังถูกทดแทนด้วยสิ่งที่ง่าย ด้วยการทำอะไรฟัมซะฮูบิวุยูฮิกุมแล้วก็เอาดินฝุ่นนั้นมาลูบใบหน้าเจ้าทั้งหลายหนึ่งครั้งวะไอเดียกุมมินแล้วจากดินที่ลูบเพียงตบเพียงครั้งเดียวนั้นก็เอามาเช็ดที่มือเจ้าทั้งสอง อัลลอฮ์บอกว่ามายูรีดุลลอฮุลิยะญะอะละอะลัยกุมมินฮะรัจ อัลลอฮ์ยืนยันนะว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องการไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดความยากลำบากใดๆแก่สู่เจ้าทั้งหลายเลยวะลากินยูรีดูอันยูรีลุยุตฮิรกุม แต่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์เพียงแค่อะไรให้เจ้าทั้งหลายนั้นได้ทำความสะอาดพระองค์ให้เจ้าทั้งหลายใช้ทำความสะอาดสู่เจ้าทั้งหลายด้วยการปฏิบัติอย่างนี้แหละ วะลิยุติมมะนิอ์มะตะฮูอะลัยกุม และเพื่อเป็นการยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงประสงค์ที่จะให้ความเมตตากรุณาเนียมัตที่พระองค์ประทานให้แก่บ่าวนั้นครบสมบูรณ์แก่สู่เจ้าทั้งหลายการกระทำอย่างนี้เป็นเรื่องง่ายแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงบอกให้รู้ว่านี่เป็นเนียมัตที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานให้เหมือนกับการละหมาดย่อละหมาดกอซอดในการเดินทาง นะครับให้ความสะดวกเป็นรุกซะห์ที่เป็นสุนนะห์เป็นสิ่งที่ดียิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงให้แก่บ่าวของพระองค์ละหมาด4ย่อเหลือ2และสามารถรวมกันได้ในระหว่างเดินทางนะครับแล้วก็ อนุญาตให้คนเดินทางนั้นละศีลอดได้ในขณะ ถือศีลอดในรอมฎอนเดินทางถ้าเกิดความยากลำบากนะครับก็ให้ละศีลอดและไปถือใช้ในเดือนอื่นเมื่อมีความสะดวกนี่คือความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ได้ให้ เราไม่มีความยากลำบากเลยนะครับในการปฏิบัติอิสลาม นะพี่น้องทั้งหลายครับส่วนหนึ่งก็คือต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของอัตเตาฮีดและการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นหลักการอิสลามทั้ง5ประการและเกิดมาจากการอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักการอันนี้องค์ประกอบเหล่านี้จะเป็นสบับอันหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงประทานเนียมัตเมตตาให้เขานั้นผู้ที่รับอิสลามนั้นได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ด้วยความปลอดภัยและด้วยพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมลิมาฟีฮิมินัลอายาตวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะฆัฟฟารา الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون، عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شد شد في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة.